ผู้ใดมีคอมเมนต์อหย่างคอมเมนต์มาได้พี่น้องคอมเมนต์มาได้พูดคุยโสเลกันได้พี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าสิโทรมา จะโทรมาคุยข่าวเว้าข่าวหรือแสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาพี่น้องทุกความคิดเห็นเนาะน้อมรับฟังทั้งหมดเลยแม่ยหันเมืองยโสก็จะเอาข่าวนั้นมาเล่าสู่กันฟังว่าพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดเนาะเว้าถึงว่าวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาเนี่ย เสือหลับกับเสือตื่นพี่น้อง เสือหลับกับเสือตื่น เสือหลับกับเสือตื่นเสือหลับก็มาตื่นเสือตื่นก็มาหลับ ไม่ยหันไปตั้งประเด็นไว้ ไม่ยหันไปตั้งประเด็นไว้ในช่องเพจสถานีหมอลำไม่ยหันโพสต์ถามว่าอะไรคือจุดเด่นหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์อะไรคือจุดเด่นหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ อะไรคือจุดเด่นหมอลำคณะเสียงอีสานอะไรคือจุดเด่นคณะรัตนศิลป์อินตาธิราชเนี่ยโพสต์ไป3โพสต์ก่อนเพื่อให้ทุกคนไปแสดงความคิดเห็นแล้วกลับมาหันสิเอาความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องไปคอมเมนต์ได้เด้ออยู่ที่เพจสถานีหมอลำแม่หันก็จะหยิบมาเอามาเล่าข่าวให้สู่พี่สู่น้องฟังเด้อ อ่านขอคอมเมนต์ก่อนพี่น้อง ข่อยมาสูนให้เมาข่อยเบิ่งแต่ละเมา แชร์ไปพี่น้องแชร์ฝากแชร์ไปเน่ฝากแชร์ไล่ไปเน่นะพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนกำลังไลฟ์สดอยู่พี่น้องเพื่อจะเป็นรายการคุยข่าวเบิ่งกระดุมผู้ใดว่าจังไดเนี่ยอะ แต่ก่อนทำไมเวทีคำผุนร่วมมิตรเล็กจังพอปีนี้เวทีใหญ่มากวสันวา เวทีใหญ่มากเวทีหมอลำมาตรฐานส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็คือ12ห้องนั่งร้าน วงใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาใส่12 2ห้องนั่งร้าน รวมไปถึงหมอลำเพชรลำเพลินด้วยก็12ห้องนั่งร้าน ส่วนสารเหล่าส่วนขวัญใจแฟนวัดจันทศิลป์หรืออย่างเขาเจ้าก็สิลดลันลงมา แต่ว่าหมอลำวงใหญ่หมอลำวงใหญ่ที่เขาเจ้าว่า12ห้องนั่งร้านอ่ะใหญ่สุดมาก เขาเจ้าว่านี่คือหมอลำวงใหญ่แหละเป็นมาตรฐานก็เลยใช้12ห้องนั่งร้านใหญ่สุดมาก สิเป็นแบบนี้แต่ว่าบางคณะ12ห้องนั่งร้านซ้ำนี้แต่ว่าต่อข่างออกซ้ายขวาออกใหญ่บางคณะก็เฮ็ดสูงขึ้นบางคณะก็เฮ็ดเลิกเข้าไปอีก ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคณะเจ้าสิออกแบบแบบใด อยู่ที่ว่าฉากแบบนี้เวทีแบบนี้คือปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามสไตล์หรือว่าตามที่แต่ละวงจะนำเสนอว่าจะเป็นงานโชว์ ออกแบบเวทีแบบนี้ เฮ็ดจังซี่เหมาะกับงานโชว์แบบนี้หรือว่าปีนี้เอาแบบนี้สินะรู้อยู่ที่ว่าเพิ่นสินำเสนอแบบใดนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหมอลำเขาเจ้าใส่12ห้องนั่งร้านโค้งเหล็กที่เป็น12ห้องนั่งร้านอ่ะเขาเจ้าก็ซื้อแบบว่าเป็นเหล็กที่ออกมาจากโรงงานก็คือเป็น pattern มาตรฐานเลยความกว้างก็เลยเท่ากัน จาก12ห้องนั่งร้านน่ะมันจะมีถ้าช่วงของนั่งร้านเนาะมันสิมีประมาณเมตร เม็ดครึ่งเม็ดเท่าไหร่อ่ะแล้วแต่ว่าสิซื้อเอาใส่ใดแต่ว่าส่วนมากอ่ะสิใส่ซ้ำกันที่เป็นหมอลำวงใหญ่มาตรฐานเท่ากันเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างมาจากโรงงาน มาจากโรงงานเด้เขาเจ้าวัดเป็นช่วงเป็นช่วงเหล็กที่มันเป็นแบบนี้ไหม เหล็กที่มันเป็นแบบเนี้ย มันสิยาวซ้ำกันมีสิมี2หรือ3ใส่นี่แหละเขาเจ้าซื้อมามันจะเท่ากันหมดเลยเฮ็ดให้หมอลำส่วนใหญ่เนี่ยจะเท่ากัน12ของนางลานเนาะ ผู้ใดมีคอมเมนต์อย่าง มีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็มาโสเหลกันพี่น้องมาโสเหลมาคุยกันเนาะบอสโจโพสอะไรวันนี้อ่ะ เริ่มเรียกข่าวอีหยังเนี่ย กินนั่นหลายเนี่ยกาแฟมาสั่นมาพูดเลยนี่ ยายวิทค่ะยายวิชชี่ค่ะเขาตั้งซื้อให้ว่ายายวิชชี่เนาะ ยายวิชชี่ค่ะ เราขายอันตำมะฮุงอยู่บันปะอาวต่อพี่น้องอุบลไม่ยายวิชชี่เนี่ยขอบคุณที่ติดตามไลฟ์สดนะคะยายวิชชี่ค่ะตั้งเสื้อวิชชี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเบื้องหน้ามาเป็นรุ่นพ่อ <laughs> ยายวิชชี่ค่ะต้องเรียกยายค่ะ เนาะพี่น้องเอาเบาล้วงหัวมวลมาเบิ่งข่าวแรกพี่น้องข่าวแรกที่ยายหันจะพูดในวันนี้ก็คือว่าอ่ะเบิ่งก่อนน้ำถือบอสโจโพสอะไรบอสโจโพสอะไรเกี่ยวกับอะไรขอเบิ่งเพจส่วนตัวของบอสโจก่อน เนาะมือนี้สาวน้อยอยู่ใส่วันที่9วัดเหล่าอ้อยวัดเหล่าอ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมือนี้9มิถุนายนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงที่นั่นเนาะน่าจะเป็นงานวิกพี่น้องตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องอยู่ที่วัดเหล่าอ้อยพี่น้องเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดมาเพื่อนเตยเสด็จหมอลำเพื่อนเงินล้าน บอสโจหนุ่มโจก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ข้อความที่บอสโจโพสต์เมื่อโพสต์แบบรัวๆเลยพี่น้องโพสต์แบบรัวๆเลยพี่น้องอ่ะ อ่านโพสต์แรกก่อน โพสต์แรกก่อนพี่น้องโพสต์แรกก่อน โพสต์แรกเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาในบอสโจโพสต์ว่าจังไดว่าสันว่าอ่ะนี่ก็คือ Facebook ส่วนตัวของบอสโจพี่น้องอ่ะสิอ่านให้ฟังว่าเพิ่นว่าจังไดโปรเจกต์ใหญ่จากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดโปรเจกต์ใหญ่จากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด พ่อโจเผยแล้วว่าสันว่าช่วงท้ายฤดูกาล3เพลงเด็ดก่อนลำ2เพลงช้า1ว่าสันว่าเตรียมคลอดใส่ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้โปรดิวเซอร์และนักแต่งคู่บุญทนายเอกิติศักดิ์พร้อมลุยฝากแฟนๆรอชมเชียร์แชร์พร้อมเตรียมอย่างเตรียมฟ้อนเตรียมย้อนใส่โปรเจกต์นี้ว่าสันว่าลูกสาวใหญ่พ่อใหญ่โจต้องโก้จริงๆอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง นี่ครับหนุ่มโจอำนวยการผลิตอันนี้โพสต์แรกนะขอแรงสนับสนุนโพสต์ที่2นี่บอกว่าจังได โพสต์ที่2นี่บอกว่าค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดทนายเอโปรดิวเซอร์คู่บุญ เขาบอกว่าอำนวยการผลิตเสด็จอีกแล้วครับท่านทีเด็ดเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์ที่ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดทุ่มทุนสร้างเพื่อจะคลอดสู่สายตาแฟนๆในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ศิลปินพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมสร้างสรรค์ผลงานผ่านเสียงลำเสียงเพลงฝากพี่น้อง ต้อนอย่างฝาก ไว้บอกผิด สร้างสรรค์ผลงานผ่านเสียงลำเสียงเพลงมาฝากพี่น้อง มาฝากมาตอนพี่น้องเร็วๆนี่วสันวาลิ้นพันกันเอาโพสอีกโพสหนึ่งวสันวาบอกว่าลิขสิทธิ์เพลงแรงมากครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอสร้างงานโปรเจกต์ผลงานเพลงและกลอนลำเพื่อนำมาใช้บนงานบนเวทีอีกหนึ่งเจตนารมณ์หลักและเรายังยืนยันคำเดิมว่าเราทำเพลงขึ้นมาเพื่อ เอื้อเฟื้อพี่น้องวงการเดียวกันหมอลำวงไหนรถแห่ผับบาร์อยากนำเพลงเราไปเล่นสดเรายินดีและไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ เตรียมฟังเตรียมฟ้อนโปรเจกต์หน้าหนึ่งเพลงใหม่ ของพระเอกน้อยพี่น้องมานะเพชรบ้านแพง2ก็คือเพลงใหม่อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงโปรเจกต์3เพลงใหญ่ๆวสันวา3กรลำเร็ว ก่อนเตยบอกเพลงเร็วบอก2แล้วก็เพลงช้า1ที่เด็ดเพชรบ้านแพงรวมดาวศิลปินสาวน้อยหลายผลงานเพลงกรลำในเร็วนี้เพื่อคลอดสู่ฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ค่ายเพลงเรคคอร์ดโอ้โห สาวน้อยนี่เฮ็ดอีหลีขนาดสำหรับโปรเจกต์ อย่างเดียว สำหรับโปรเจกต์เพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเริ่มจากมานะอุ๋งอิงทีเด็ดเพชรบ้านแพงงบคร่าวๆประมาณ 1,200,000 บาท ป้าด ผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนหรือห้างร้านไหนสนับสนุนเราเป็นสปอนเซอร์จะเป็นสปอนเซอร์เราเชิญได้เลยครับ FP สาวน้อยพร้อมสนับสนุนกลุ่มปิด นี่พอดจูโพด3โพสรัวๆวันนี้พี่น้อง